เอาละสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผม พบกับรายการคุณกันเดอะทีวีนะจ๊ะ เมื่อ EP ที่แล้วมีคุณ Under Dead นะผม คุณ Under Dead เขาได้มาบอกว่าอยากเห็นผมกรี๊ดเดี๋ยวผมจัดให้ในคลิปนี้ครับผม เป็นคืนที่5นะครับผม คืนที่2 3วันที่3 4ผมจะไม่เล่นนะเพราะน่าเบื่อ มาดูกันคืนที่5เลยครับผมไป คืนที่เวลาเที่ยงคืนเดี๋ยว อาจจะ ฮัลโหล อันนี้แหละไม่ต้องไปไหนหรอก บอกแล้วไฟในคืนที่5ผมไม่ค่อยอยากจะเล่นมากเลยนี่ไงมันมาละ ไอ้เจ๊เป็ดโอ้โห ที่ผมไม่ค่อยอยากเล่นเพราะว่ามันมาไวมากแต่ก็หลอกแล้วก็หลอกเราเร็วด้วย ฮัลโหล โอเค ชิบหายกล้องดับ มีใครมาไหมฮัลโหล ฮัลโหล ไม่มีใครนะจัดไป นี่ก็แต่ว่า ชิบหายพี่เป็ดกลัว จ้าเฮ้ย พี่เป็ด อย่านะ โอ้โห พี่เป็ดมาอย่างใกล้ชิด เป็ดผมไม่ได้ขาดความอบอุ่นนะครับผม โอเค เฟดดี้อะหายไปแล้ว ชิบหายแล้วตายเปล่า ฮัลโหล เหมียว เหมียว เป็ดไปไกลแล้วเว้ย เฮ้ยตาย หมีนั่น น่ากลัวว่ะนี่แค่ตี 1เองนะเนี่ย มากันไวชิบหาย อ้าวชิบหายแล้วพี่ ตายโอเคอยู่ห้องนั้นไป ตกใจโอ้ย กินไม่มีแม่ครับผมหลอนตัวเองครับ โหอันนี้แม่หลอนเลย อันนี้มันมาจริงๆ อุ้ย ตกใจมาแค่ตัวเดียวนะ ไปได้ละมั้ง ที่ผมจะได้ยินเสียงใครหัวเราะไม่รู้ เฮ้ยอุ้ย เกิดอะไรขึ้น เสียวว่ะ โอเค ไปนั่นละหนึ่ง อีกหนึ่งหายไปไหนโอเคนี่ เสียวว่ะ ตี 3แล้วคุณผู้ชมมาถึงนี่แล้วโอ้โห มันจะมาหาพ่อมึงเหรอ ไปเว้ย ไปนู่นแล้ว เป็ดนี่ หนึ่งหัวเราะเมื่อกี้นี้อุ้ย รีบปล่อยกูผ่านทีเถอะ โอ้ย น่ากลัว เฮ้ย ฮัลโหลโอ้โห ระแวงพี่เป็ดแล้วเนี่ย ถ้าผู้ชมเบื่อคลิปนี้ก็ขอโทษนะครับผมตอนนี้ผม จะทำคลิปนี้ให้ผ่านจริงครับ ปิดแม่งปิดแม่ง โอ้ย มาสองข้างตัวที่กูไม่ได้นัดหมาย นัดกันบอกว่าไอสัตว์เอ้ย แบตกูจะหมดแล้ว ปล่อยกูไปเถอะ เฮ้ยอะไรเนี่ยชิบหายแล้วพี่หมีนี่ว่า งั้นปิดประตูข้างเลย ข้างนี้ด้วย เอาดิ กูจะไม่เปิดอะเปิดอย่างเงี้ย กันไว้ก่อนดีกว่า ประตูกูก็จะไม่เปิด โอ้ ไม่ พี่หมี อีกแค่ชั่วโมงเดียวแท้ๆ อะไรอะ ขอจบคลิปเพียงแค่นี้ดีกว่าน่ากลัวเกินบ๊ายบายท่านผู้ชม